นั่นแหละ โอ้ยชัดเลยสีสีวิ่งวิ่งอย่างนี้ใช่เลย เว็บพนันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อย่าไปหาเล่นเลยน้องการพนันเล่นปงเล่นไปมันก็ไม่ดงไม่ดีหรอก เล่นแล้วก็มันจะติดงอมงงอมแงมอ่ะ ถ้าเราเล่นมันนะมันจะเสียทั้งบ้านทั้งรถ ที่ดินอีกอย่างนะเมียนะเมียไม่เอานะ เมียทิ้งเลยนี่เรื่องจริงพี่พูดจริงเลย นี่พี่กำลังจะกลับบ้านพอดีเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนแล้วกันพี่เตือนก่อนนะ
เอาพี่หมีแล้วกลับไงอ่ะ
อ๋อพี่เดินกลับ
อ้าวแล้วรถพี่ไปไหนอ่ะ
ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้วขายหมดแล้ว
ไงครับนะ ประสบการณ์จริงนี่หว่า